นานแล้วที่เราไม่ได้เดินซื้อคอมนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาลองอัปเดตกันดูนะครับว่าในปี 2025 เนี่ยงบ 20,000 บาท มันจะซื้อคอมอะไรได้ ไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันนอกสถานที่อีกแล้ว คุ้นเคยกันไหมแถวนี้จำได้ปะ
เฮ้ยคุ้น
ฟอร์จูนฟอร์จูนรอบที่แล้วเราเคยมาฟอร์จูนล่าสุดก็
อ๋อ
ตอนนั้นเรามาซื้อคอมที่บานาน่าจำได้ไหม
นานมากนานมาก
ประมาณ10,000เดียว
ใช่หมื่นเดียว
10,000เดียวเนี่ยมันก็เล่นเกมอะไรต่างๆไว้ได้ แต่ช่วงนี้เกมใหม่ๆออกมาเยอะอะไรนะ Spider-Man 2 พี่เพิ่งเห็นมี
เออมาแล้ว
benchmark ออกมาใหม่มอนฮัน
มอนฮัน
มอนฮันภาคใหม่ออกมาเลย แล้วก็ยังมีเกมใหม่ๆเยอะแยะมาก ซึ่งพี่รู้สึกว่าเราไม่ได้ออกมาเดินหาดูพวกสเปคคอมอะไรต่างๆเนี่ยนานพอสมควรแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วมั้ง
อืมใช่
ใช่ไหมน่าจะตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะว่าล่าสุดที่เราไปทำเทปซื้อคอมกันเนี่ย จะเป็นคอม Play 5 Pro จำได้ป่ะ
ใช่
ตอนนั้นเราประกอบงบ 28,000 ได้การ์ดจออะไรนะ
28,000 4060
4060 ซึ่งวันนี้พี่ก็ลองมานั่งไถๆ feed ดูเว้ย มีคนก็บอกแหละไอคอมเซ็ตวันนั้นน่ะ จริง ๆ มันน่าจะได้แรงกว่านี้ เพราะว่าจ่ายเงินไป 30,000 อาจจะได้สัก 4070 เลย หรือว่า 4060 Ti Super อะไรพวกนี้ วันนี้พี่ลองไปเจอมาเซตหนึ่งมันเป็นคอมเซ็ตสำเร็จรูปนะ วันนี้เราจะไม่ได้มาเดินประกอบทีละชิ้นทีละชิ้นนะ
อ่ะ
ไม่ถึง 20,000 ได้ 4060 ได้ Ryzen 5 ได้เมาส์ได้คีย์บอร์ด
อุ้ย ว่า4060มันก็หมื่นกว่าบาทแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นดิเป็นแต่จริงๆมันก็น่าจะราคาลงแหละ เพราะว่าวันนี้ที่เรามาถ่ายอ่ะ 50 ซีรีส์มันเปิดตัวแล้วไง
อ๋อ
การ์ดเก่ามันก็ค่อยๆ ราคาลงมาลงมาอะไรประมาณนี้
อ่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้างกันดีกว่าว่ามีอะไรดูกันบ้างไป มาเรามาในห้างแล้ว วันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันอะไรนะวันศุกร์
วันศุกร์รถติดติดใช่ไหม
รถติดไหมก็ติดอยู่นะ กว่าจะมาถึงแต่ว่า
เออ
ห้างก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะ พี่ลองเดินเดินแวบแวบแวบๆเหมือนแบบมีจัด layout ใหม่มีร้านใหม่แบบมาเยอะเลยอะ
เหมือนคนเยอะขึ้นด้วย
รู้สึกคนเยอะขึ้นคึกคักขึ้นก็เดี๋ยววันนี้ลองดูด้วยว่ามันจะมีเซ็ตที่พี่บอกอยู่หรือเปล่าแล้วมันจะมีของไหม
อ่ะ
นะ
เราขึ้นมาชั้นไหนพี่นพ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไรมาไม่รู้ไง
ชั้นสามไหมเห็นป้ายเหมือนชั้นสามเลย
น่าจะชั้น 3น่าจะชั้น3เดี๋ยวไปดูกันเรามาร้านเดิมเลย Eclipse ใช่ จริงๆ Banana Eclipse ก็คือเจ้าเดียวกันแหละ แต่ว่าเขาจะมีเป็นแบบเหมือนกับ
เอ้าเหรอ
ร้านเน้นแบบประกอบคอม DIY
อ๋อ
กับที่มันเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยถ้าสมมติอันนี้เราเห็น Eclipse ใช่
เออเห็นละ
และอันนู้นเราเห็นนู่น Banana
บานาน่า
ร้านมันจะต่างกันก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่า 20,000 ปี 2025 มันจะได้เซตไหน แล้วมันมีเซตไหนบ้างแล้วโปรทำไมวันนี้พี่อยู่ดีๆ ถึงเดินมาร้านนี้แล้วไม่แบบเดินซื้อประกอบเองเพราะว่าถ้าเราลองดูสังเกตดูดีๆอ่ะเดินซื้อประกอบเองอ่ะหลังๆบางทีแพงกว่านะ
เออใช่นะ
คือมันเหมือนกับพอเราซื้อคอมยกเซตที่ร้านเดียวอ่ะ
อ่ะ
มันจะได้แบบส่วนลดนู้นส่วนลดนี้ส่วนลดนั้นของแถมนู้นของแถมนี้แม่งก็เลยกลายเป็นเหมือนกับคุ้มกว่า
เออใช่คุ้มกว่า
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันปะสวัสดีครับ อุ้ยพี่คนเดิมเลยนี่หว่า
เอ้า
ผมเห็นมันมีคอมเซ็ตใหม่มาพี่
มันจะมีเซตตัวนี้ครับ
อ๋อพวกนี้ทั้งหมดนี้เลย
ตัวนี้ทั้งหมดเลยครับใช่ครับเซตของเดือนนี้
อ๋อไม่ได้ออกมาเป็นเดือนๆใช่ไหมพี่
เป็นเดือนครับใช่ครับ
นี่มาดูนี่ก็เนี่ยในเดือนนี้เขามีแบบหลายเซตใช่ไหมแล้วรอบที่แล้วอ่ะเราหากันแบบไม่ถึงหมื่นอ่ะ แต่ว่าหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่มีการ์ดจอ on เอ้ยไม่มีการ์ดจอแยกอ่ะมันเล่นไม่ไหว
อืม
มันเล่นได้แบบเกมแนว e-sport
อีสปอร์ต
แต่ว่าถ้าสมมุติแบบ 20,000 เซตมหานิยมงบมหานิยม
เออเนี่ย ใช่
มันได้ตัวไหนบ้างจริงๆมันมีหลายเซตอย่างเนี้ยเป็น Ryzen 5 กับการ์ดจอ 4060 แต่พี่รู้สึกว่ามัน 4,500 อ่ะ CPU มันแบบซีรีส์ต่ำไปนิดนึง
มันน่าเล่นไหมอ่ะ
คือมันน่าเล่นไหมมันก็เล่นได้เพราะตอนนั้นเราเคยประกอบ 4,500 อยู่แต่ว่า performance 4,500 อ่ะมันสู้ซีรีส์ 5,000 ไม่ได้พี่ก็เหลือบไปเห็นอีกเซตอันนี้ 5,600 CPU ดีฮะ
อ่ะ อ่ะ5,600
แต่ว่าการ์ดจอ 3050มันก็ได้การ์ดต่ำกว่าอย่าง2เซตเนี้ยถ้าสมมติเซตไหนเล่นเกมแรงกว่าแน่นอนไอ้4060 มันเล่นแรงกว่าแต่ถ้าอันไหน CPU แรงกว่ามันต้องเซต 15,000แต่พี่มาเห็นเซตตัวนี้อันนี้คือชี้เป้าเลยเขาลดมา
15,000อะไรกว่า
4,000 กว่าบาท
ไหนมีสเปคอะไรบ้าง
ลด 4,000
4,000
Ryzen 5 5,600 แรม 16 กิกแล้วก็ได้การ์ด 4060 พร้อม SSD 500 กิก
อ่ะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าเซตเนี้ยแม่งกำลังดี
เออกำลังดี
แบบพอดีพอดีเลยคือแบบไม่แพงเวอร์แล้วก็ไม่ถูกเวอร์เพราะว่าถ้าประกอบเองมันจะอยู่ประมาณ 23,000 ถึง 24,000 พี่ลองไปไล่เช็คราคามาแล้ว
อ่ะฮะ
แต่อันเนี้ย 19,790 บาท แล้วนี่เหมือนรอบที่แล้วที่เราถ่ายเขาอะ
ได้เมาส์คีย์บอร์ด
ใช่มีเมาส์คีย์บอร์ดแถมมาให้ด้วย
เฮ้ยเออไม่ต้องซื้อ
ครบเลย ครบแล้วก็ได้เคส Aerocool WD Blue
อ่ะ
การ์ดจอ Gigabyte เนี่ยก็คือของแบบแบรนด์โอเค
เออแบรนด์โอเค
ใช่แบบไม่ได้ย่ำแย่แล้วก็ถ้าเราลองดูนะ มันมีเหมือนกับ แลกซื้อได้เนี่ยมีโค้ดส่วนลด
มันมีหมดโปรไหม
คอมเซ็ตอ่ะมันจะหมดเป็นแบบเดือนต่อเดือนก็คือเดือนไหนก็เดือนนั้นไปเลยแต่ถ้าสมมติโค้ดอ่ะอันนี้มันจะหมดตามวันที่นี้เลยอย่างเวลาวันถ่ายอ่ะได้ลดอีก288
อ่ะฮะ
บาท
อ่ะได้ลด200
แต่อันนี้แค่เฉพาะออนไลน์นะ
อ๋อออนไลน์เหรอ
ใช่ดังนั้นถ้าใครอยากจะมาซื้อตามอ่ะลองสังเกตดูก่อนว่าหน้าเว็บมีกดโค้ดส่วนลดเปล่า
อ่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติจะมาซื้อหน้าร้านมันมีโค้ดส่วนลดอะไรลองสอบถามพนักงานกันเอาเอง
อืม
โอเคเครื่องนี้มีของเลยไหมพี่ มีของเลยใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องจริงกันดีกว่าให้พี่เขาเตรียมของก่อนปะ
ไป
ครับผมยกมาแล้วครับผม
นี่เซตนี้ อันนี้คือ ไม่ถึง 20,000 แล้วได้ของแถมด้วย
20,000ครับ ได้ของแถมนะครับเป็นเมาส์คีย์บอร์ด ATEC แล้วก็แลกซื้อ Microsoft Office
อ๋อมีแลกซื้อได้ด้วย
ราคา 1,990 ได้เลยครับ1,990
จากเกือบ 3,000 นะพี่
จากถ้าเกิดเป็นตัว365ครับเหลือ1,990แล้วก็ตัวโฮมจะเหลือ3,190
อ๋อเหลือ 3,190 เฮ้ยโอเค อันนี้มี Windows ให้ด้วยไหมครับเซตนี้
ตัวนี้ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วอันนี้ร้านเขาลงเท้าให้ปะ
ไม่มี ตัวไหนเอาให้ครับลงให้
อ๋อโอเคก็
ลงให้ทุกเครื่อง
ลงให้ทุกเครื่องท้ายเอาทุกเครื่อง
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เอาง่ายๆถ้าสมมติใครจะซื้อไปอ่ะจะใช้ Windows Trial ต่อก็ได้แล้วอันนี้ก็มีคีย์ขาย
ใช่ครับ พี่ขายครับ
อยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ถ้าตัวโฮม4,290ครับ
4,290 ลองดูเผื่อมีส่วนลดขอพี่เขาดูโอเคอันนี้ประกอบให้เรียบร้อยแล้ว
ได้ เรียบร้อยแล้วครับ
มางั้นเรามาดูของกันนิดนึงดีกว่านี่ power supply 650 วัตต์โอเคอยู่นะ
โอเค
ใช่ใช่โอเคอยู่โอเคอยู่แล้วก็ CPU Ryzen 5 5600 เดี๋ยวเราเอากลับไปลองกันแล้วก็แรมอันนี้มันใส่เข้าไปในเครื่องแล้วอันนี้ยืมเข้ามาก่อนนะครับเป็น16 กิกตัวนี้ bus 3,200 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เป็น bus 3,200นะครับแล้วก็ SSD อ๋อนี้ตัวใหม่ใช่ไหมพี่ตอนก่อนหน้ามันจะเป็นรุ่นอะไร
ตัวใหม่ครับ
SN
ตัวสีเขียวตัว green นะครับ
อ๋อจะเป็นตัว green ตัวนี้อันนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วตัว
ใช่ บู
blue ก็คือ580อันนี้วิ่ง 4,000 แล้วนะก่อนหน้ามันจะวิ่ง 3,000 มั้ง
ใช่ 3,000
น่าจะประมาณ 3,000 แล้วก็ เมนบอร์ดใช้เป็น A520 เครื่องนี้พร้อมการ์ด 4060แหมตอนนั้นเราซื้อ 4060 เกือบ 30,000 บาททั้งเซ็ตวันนี้ก็เท่านี้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปลองดูเครื่องนี้กันดีกว่าว่ามันแรงแค่ไหนแต่ระหว่างรอพี่เขาแพ็คเดี๋ยวเราไปลองดูเซตอื่นกันปะระหว่างรอเขาแพ็คพี่พามาดูอีกเซตหนึ่งจริงๆอ่ะพี่ลังเลอยู่2เซตมากเลย
อ่ะ
คือเซตวันนี้ที่ไม่ถึง 20,000 ใช่
ใช่
แล้วมันมีอีกเซตหนึ่งการ์ดจอแรงกว่านี้เพิ่มตังค์อีกประมาณ 3,000 บาท
3,000 บาทได้อะไรอ่ะ
4060 Ti
เฮ้ย TI
ใช่คือของทุกอย่างอ่ะแม่งแทบเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันเลยดีกว่าแต่ว่าต่างกันแค่การ์ด
อ่ะฮะ
อันเนี้ยเราก็จะได้ 5,600 เหมือนกันแรม16 กิกเหมือนกันแต่ว่าการ์ดจอขยับจาก 4060 เป็น 4060 Ti ทุกอย่างเหมือนกันหมดขึ้นอยู่กับว่า
แต่ อยากแรงขึ้นก็เพิ่มตังค์
อยากแรงขึ้นเพิ่มตังค์อะแรงตามตังค์อะ
แรงตามตังค์
พูดง่ายๆแรงตามตังค์แล้วก็มันจะมีอีกเซตหนึ่งอันนี้ถือว่าโอเคอยู่สำหรับใครที่แบบอยากได้การ์ดแรงไปเลย
อ่ะ
แต่ CPU ไม่ต้องเวอร์เอาแบบไม่คอขวดอะรีดประสิทธิภาพออกมาได้ก็แทบจะเซตเหมือนเดิมอีกละ
ไม่ของ
5,600 แต่ว่าได้แรม32 แล้วนะเมื่อกี้
อุ้ยแรม 32
มันแรมเท่าไหร่16ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็ตัวนี้ 4070 Super
ซูเปอร์โอ้
34,000 จาก 40,000 พี่ก็เลยแบบเฮ้ยมันลดเยอะอยู่
เออลดเยอะนะ
ถ้าเราลองไปเดินประกอบอะณวันนี้พี่พูดตรงๆว่าไม่ถูกเท่านี้วันนี้เราก็เลยมาเป็นแบบเอาเป็นคอมเซ็ตก็ได้
อ่าไม่ถูก อ่าคอมเซ็ตใช่
เราเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบบหามือสองเดินซื้อมือสองนะฮะ
อ่า อ่าใช่
เดินซื้อประกอบเองแล้วก็มาลองเดินหาตามพวกโปรต่างๆคือชี้เป้าให้เลยเพราะว่าแต่ละช่วงมันจะราคาไม่เท่ากันบางทีก็เดินซื้อเองถูกกว่าบางทีซื้อคอมเซ็ตถูกกว่า
อ่า อ่า
แต่ซื้อถูกที่สุดคืออะไรนะวะ
คืออะไร
มือสอง
มือสอง
มือสองถูกสุดยแต่ก็ตามนั้นแหละครับไม่ได้มีทุกรอบ
เออมันไม่ได้มีทุกรอบมันหายาก
ใช่ คือทำคลิปไปนี่มีแต่คนแบบทำไมผมไปแล้วไม่เห็นเจออย่างพี่เลยทำไมพี่ซื้อได้ถูกจัง ผมก็ไม่รู้
เออ
มันเป็นมันจะเรียกว่ามันเป็นแบบแล้วแต่ช่วงอ่ะ
เออแล้วแต่ช่วง
ใช่อย่างวันนั้นน่ะเราไปอ่ะพี่เขาบอกเครื่องมันเพิ่งเข้าเมื่อเช้าเงี้ยแล้วเราเข้าไปตอนบ่ายเราก็ได้พอดี
เออแล้วโชคดี
เราโชคดีบางคนก็มีซื้อได้ไปบางคนก็มีไม่ได้ก็มือสองนี่กำหนดอะไรไม่ได้แต่ถ้าอย่างเซตเนี้ย
ใช่
อันเนี้ยชัวร์ๆใช่ใช่ชัวร์ๆโอเคก็
เออยังมี
นี่พี่กำลังแพ็คในกล่องให้อยู่
นี่เสร็จพอดี
ใช่ใกล้แล้ว ก็เดี๋ยวเรายกกลับไปที่สตูเรา แล้วเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่าว่าเล่นเกมใหม่ๆไหวไหมเราจะลองแต่เกมใหม่เลยนะเกมเก่าไม่เทละ
ไม่เทละเออ
ไปเดี๋ยวขนกลับบ้านกัน ป่าเรียบร้อยครบ ได้ของครบทุกอย่างได้กล่องได้เคสได้ทุกอย่างเลย
อ่า
เดี๋ยวไปใส่รถแล้วไป test กันครับไป มาถึงบ้านเรียบร้อยมาถึงสตูดิโอแล้วนะครับก็เราพามาดูเครื่องกันนิดหนึ่งดีกว่าว่าไม่ถึง 20,000 เนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้ผมถอดเปลี่ยน M.2 ไปนะเพราะว่าขี้เกียจลงเกมใหม่ แต่ <laughs> ถ้าสมมติใครใช้งาน500 กิกพอเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับดูในร้านแล้วอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ว่าเรามาดูของจริงกันที่นี่ดีกว่านะครับผม Heatsink เดิมยังเอาอยู่อุ้ย ได้กระจก tempered glass ถือว่าคุ้มเลยคุ้มเลยนะครับก็แรมจะเป็น2แถวการ์ดจอ2พัดลมแล้วก็จะมี heatsink อยู่1ตัวนะครับสายฟงสายไฟอะไรต่างๆร้านเขาก็เก็บมาให้เรียบร้อยในระดับหนึ่งนะในส่วนตัวด้านหน้า มีพัดลมด้วยนี่ก็เรียกได้ว่าสามารถดูดอากาศเย็นเข้าไปได้แล้วก็ด้านบนตรงนี้เขาไม่ได้มีติดตั้งพัดลมให้ถ้าคุณอยากจะแบบให้เครื่องมันเย็นคุณอยากจะ add on พัดลมเพิ่มเข้าไปก็ได้หาตัวแบบไม่ต้องแพง100กว่าบาทหรือว่า80 บาท120 บาท150 บาทใส่เข้าไปสักตัว2ตัวแค่นี้เครื่องก็เย็นขึ้นแล้วนะครับทีนี้เรามาดูสเปคนิดนึงว่าเราเนี่ยได้สเปคตรงตามที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่าเพราะผมก็ลืมเช็คที่หน้าร้านเหมือนกันนะครับอันนี้ CPU ของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Ryzen 5 5600 นะครับ6 Core 12 Thread แล้วก็ Mainboard เนี่ย A520M แล้วก็เป็นตัว KV2 เวอร์ชัน2 แล้วนะครับ BIOS อัปเดตเดือน 9 24 นะครับ RAM DDR4 16 GB bus 3,200 นะครับก็เป็น bus ปกติใช้งานทั่วไปแล้วก็การ์ดจอ RTX 4060 ซึ่ง SSD M.2 ผมถอดเปลี่ยนเพราะว่า500 กิกผมลงเกม test ไม่พอเดี๋ยวเรามาลอง test กันดีกว่าว่าไม่ถึง 20,000 น่ะมันจะเล่นอะไรได้แล้วความร้อนมันโอเคหรือเปล่ามันไหวไหมในยุคนี้ผมขอเอาเกมนี่เลย Spider-Man ก่อนเลยแล้วกัน Spider-Man 2 มา ลองกับเกม Spider-Man 2 ก่อนเลยนะครับปรับภาพเป็นเต็มหน้าจอ Full HD นะครับแล้วก็ 120 Hz ตัวนี้เปิด Reflex Low Latency บวก Boost เอาไว้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกัน DLSS เปิดเป็นแบบ Quality นะครับ Frame Gen เปิดนะจ๊ะลองดูกันจ้ะ โอ้โห 70 เฟรมนี่นะดูที่ตัวสีขาวๆตรงนี้นะ โอ้โหเป็นเกมที่ภาพแบบสวยเวอร์วังอลังการแต่ว่า เล่นได้อะ60 กว่าเฟรมกับคอมไม่ถึง 20,000 บาท ได้เมาส์ได้คีย์บอร์ดเหลือตังค์เอาไว้ซื้อจออีก300ไม่น่าพอ <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะคุ้มสำหรับใครที่แบบว่ามีจอเก่าอยู่ที่บ้านแล้วแบบมีงบ 20,000 ผมไม่รู้จะซื้อ คอมไหนดีเอามาเล่นเกมระดับ Triple A เกมใหม่ๆเกมแบบในปี 2025 อย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยเพียงพอเลยชุบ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 อุ้ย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 60 กว่าเฟรมครับ60 กว่าเฟรมครับ ซึบปุ๊บ นะครับผม ฟิว ฟูชุบ ฟู ซ้ายหลบเอเทเน็ตซ้ายหลบอ๋อหลบ เนี่ยตอนนี้เริ่มมันแล้วส่วนเรื่องความร้อน CPU ก็ 65-66 องศา GPU 63 องศาอันนี้อุณหภูมิห้องน่าจะประมาณ 27 องศานะครับไม่ได้เปิดแอร์เย็นมาก อยู่สบายๆครับ ชึบหลบ โอ้โห นี่เป็นฉากที่เอฟเฟกต์เยอะมาก คือพูดง่ายๆว่าต่อให้เป็นเกมระดับ Triple A 4060 ตัวเนี้ยสบายๆนะครับ แล้วถ้าสมมุติคุณได้ดูตามข่าวอ่ะ เดี๋ยว driver ใหม่มันจะออกมาอีกทำให้ตัว 40 ซีรีส์อ่ะแรงมากกว่านี้วันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ตัวที่เป็น driver ใหม่ล่าสุดนะ เพราะว่าเขายังไม่ปล่อยออกมา แต่ถ้าปล่อยออกมาแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าโหดกว่านี้อีก นี่ยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่ปิ้ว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 กด F กด F กด F ยิงใหญ่ใส่หน้า60 กว่าเฟรม โอ้ผมว่าชิล แต่ว่าอันเนี้ยผมก็ขอไอ้นี่นิดนึงแล้วกันเนาะ พอมันเป็นเกมระดับ Triple A อะแรม 16 กิก มันอาจจะแบบตึงๆ นิดนึง แต่ถามว่ายังเล่นได้ไหม มีอาการแบบภาพสะดุดภาพหน่วงไหม ก็ไม่เจอภาพสะดุดไม่เจอภาพหน่วงนะ ก็เล่นได้แบบสบายๆครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อกันเกมอื่นดีกว่าปะ มาลองดูกันอีกหนึ่งเกม เกมบ้าระห่ำ Monster Hunter ภาคใหม่ล่าสุดที่เขาบอกว่าอะไรนะ กด test ปุ๊บกระจกเคสแตกกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามัน run โหดมาก คอมมันจะร้อนมาก เรามาลองดูดีกว่าว่าคอมไม่ถึง 20,000 เนี่ย เล่นมอนฮันจะไหวหรือเปล่านะครับ ผมก็จะเข้ามาดูพวก preset อัตโนมัติแล้วกันนะครับ ที่มันเป็นแบบ full screen แล้วก็ graphic setting เนี่ย ผมคิดว่าสักประมาณระดับ medium เนี่ยเล่นได้นะครับ ถ้าสมมติลองเป็นระดับ high เนี่ยถามว่ามันจะไหวไหม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มันจะมีในส่วนของตัวหลอดแรมตัวเนี้ยคุณจะต้องลองดูว่าแรมมันเพียงพอหรือเปล่า ถ้าสมมติอย่าง high เนี่ยยังพอถูไถไปได้ แต่ ultra นี่หมดสิทธิ์แรมมันไม่พอนะ ผมไม่แนะนำว่าให้เล่นแบบ ultra ซึ่ง ขอลองสัก high แล้วกัน ไหน ๆ ว่าแรมมันเพียงพอผมคิดว่าน่าจะเกิน 60 เฟรมอยู่ แต่ถ้าสมมติเล่นแล้วคุณรู้สึกยังไม่โอเค คุณปรับ medium ก็จะได้100กว่าเฟรมนะ เพราะผมลอง medium มันได้ประมาณ 130 เฟรม ลองดู setting high กันนะครับว่าเครื่องนี้จะเป็นอย่างไร ไปครับ benchmark กันเลย เปิดมาครับได้อยู่ที่ 113 118 frame rate ด้วยกันนะครับ โอ้โห เป็นเกมที่ผมต้องพูดตรงๆว่าภาพสวยมากนะครับ สมกับคำล่ำลือที่หลายคนรอคอยและหลายคนบอกว่าพี่ต้องโหลดตัว benchmark ตัวนี้มาลอง test นะ กินสเปคสุดๆนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมลองปรับ Ultra เปิด Ray Tracing เนี่ย เครื่องนี้เล่นไม่ไหวนะครับ มันจะได้อยู่แค่ประมาณ 10 กว่าเฟรม 20 เฟรมนะ แต่ถ้าสมมติคุณปรับเป็นแบบ High แล้วก็เป็น preset ที่เขาตั้งค่าไว้ให้เนี่ย อันนี้เล่นสบายนะครับ ก็ได้ที่ประมาณ 100 เฟรมบวกลบ การ์ดจอก็ร้อนอยู่ประมาณสัก 66 องศานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว CPU เนี่ยอยู่ประมาณสัก 70 กว่านะครับ มี 70 80 นิด ๆ อันนี้อุณหภูมิห้องประมาณ 27 องศานะครับ ถ้าใครที่แบบว่ากังวลว่า เฮ้ย มัน 70 80 มันจะเล่นได้ไหม เอาตรงๆนะครับ CPU พวกนี้มันทนได้ถึง 100 องศาสบายๆ ดังนั้นใช้งานไปเถอะครับ ไม่ต้องซีเรียส ยกเว้นคุณจะแบบอยากเปิด PBO เปลี่ยน heat sink ให้มันใหญ่ขึ้นอันนี้ก็ได้ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามอนฮันภาคใหม่ล่าสุดจะได้กี่คะแนนไปดูกันครับ test เสร็จออกมานะครับ ได้สกอร์อยู่ที่ 229 แต้ม ซึ่ง Average เนี่ยจะอยู่ที่ 100 เฟรม ผมมองว่า เฮ้ย มันคุ้มนะเครื่องนี้ Ryzen 5 5600 กับ 4060 อันนี้คือแบบเล่นได้ชิลๆ เล่นได้สบายๆ เลยแบบเกม Triple A นะครับ เดี๋ยวเราไปหาลองเกมต่อไปกันดีกว่าป่ะ ลองมาดูเกม Delta Force กันดูนะครับ อีกหนึ่งเกม ผมจะปรับ Full Screen Full HD และ Graphic Quality เนี่ยเป็นแบบ Ultimate ทุกอย่างเปิด DLSS Frame Gen เน้น Quality เน้นความสวยงาม โอ้เกมยอดฮิตตอนนี้ที่เป็นแบบกระแสโคตรๆ สบายครับ 4060 กับ Ryzen 5 5600 อ่ะ 160 เฟรม แล้วดู CPU รันอยู่แค่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเล่นได้สบายๆ ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบ CPU มันยังไหวไหมอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็การ์ดจอรันได้เต็มครับ 97 ไม่มีคอขวดนะครับ โอ้โห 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 คอม โอ้คอมแรงไม่แรงเก็บ2อะครับ โอ้โห ถ้าคอมไม่แรงนี่เก็บไม่โดนนะครับแต่ตอนนี้เราต้องรักษาตัวเองก่อนฮึบ อึบ ชึบ นี่เติมเลือดซะหน่อยอันนี้ยิงบาซูก้าไปต่อ 150 เฟรม สบายครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยยิงเหรอ ยิงเหรอ ยิงเหรอ ออกมาดิ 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 คอมแรงแล้วคนจะแรงตามนะครับ เฮ้ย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 อยู่ตรงรถเหลือง อยู่ตรงรถเหลืองข้างหน้า ก็เรียกได้ว่าเล่นได้สบายประมาณ 160 ถึง 200 เฟรม โดยถามว่ามีอาการสะดุดไหม มีอาการกระตุกไหม จริงๆ ไม่มีเลยเนี่ย เล่นได้แบบลื่นมากๆ มันอาจจะมีอาการสะดุดตอนช่วงแค่แรก ๆ ที่เข้าเล่นเกมประมาณสัก 1 นาทีแรกนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการ optimize ในส่วนของตัวแรมของตัวเครื่องด้วย เพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นแรม 16 กิก แต่พอหลังจาก optimize เสร็จอ่ะ มันจะใช้แรมประมาณ 11 กิกด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าเล่นได้สบายๆกับเกมใหม่ๆในปี 2025 ครับ ลองดูวูคองอีกหนึ่งเกมนะครับ เกมนี้ปรับเป็นแบบ Full Screen Full HD นะครับ กราฟิกเนี่ย เราเปิด DLSS on ไว้นะครับ Ray Tracing เปิดเป็น Very High แล้วก็กราฟิก Preset เนี่ย เราจะ Setting เป็น High นะครับ ก็เรียกได้ว่าเน้นภาพสวยเหมือนเดิม แล้วก็เอาตามที่แบบ 4060 มันรันไหว เดี๋ยวลองดูว่าคอมไม่ถึง 20,000 เนี่ย เล่นวูคองไหวหรือเปล่า เปิดมาครับ ได้ frame rate อยู่ที่ประมาณ 56 frame rate 55 56 ด้วยกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกนะว่าเราเปิด Ray Tracing เป็น Very High นะครับ ส่วน Graphic Preset เนี่ยจะเป็นแบบ High ใครอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้อาจจะลด step ในส่วนของตัว Ray Tracing ลงมาสัก step หนึ่งนะครับ ก็จะได้เกิน 60 เฟรม จะได้เล่นแบบลื่นๆ ไม่มีหงุดหงิดนะครับ แต่ถามว่า เฮ้ย อันเนี้ยเล่นได้ไหม ประมาณเกือบๆ 60 เฟรมเนี่ย มันก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเวลาเจอมอนเจอเอฟเฟกอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีความหน่วงเล็กน้อย ก็แนะนำว่าให้ไปลดในส่วนของตัว Ray Tracing ลง แล้วเราจะสามารถเล่นเกม Wukong ได้แบบลื่นๆเลย หรือว่าอาจจะลองปรับ step กราฟิกให้ลงมาเหลือแค่ระดับ medium อันเนี้ยน่าจะได้เกิน 70 เฟรมแบบสบายๆนะครับ ส่วนของ CPU รันอยู่ประมาณ 25-26%นะครับ ส่วนของการ์ดจอก็รันได้เต็ม 99-98% นะครับก็เรียกว่าไม่มีอาการคอขวดเหลือๆ ส่วนแรม 16 กิกเอาจริงๆ เท่าที่ลองเล่นเนี่ยจะมีแค่ไม่กี่เกมเท่านั้นที่แบบ 16 กิกมันไม่พอนะครับ อย่างเกมวูคองอันเนี้ยก็ใช้ที่ประมาณ 11.3 กิกด้วยกันนะครับ ก็ยังคงเพียงพออยู่ในระดับหนึ่งก็เดี๋ยวเราลองไปดู average frame rate กันสำหรับเกมวูคองใน setting นี้ว่าจะได้กี่เฟรมครับ average frame นะครับจะอยู่ที่ 57 เฟรมด้วยกันนะครับ เฟรมสูงสุดอยู่ที่ 72 แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 47 เฟรมกับ preset setting เป็นแบบ high ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นในส่วนของตัว ray tracing ที่เราปรับเป็นแบบ very high ก็เล่นได้สบายๆวูคอง ก็ได้เห็นความแรงกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับเครื่องที่ไม่ถึง 20,000 บาทในปี 2025 เอาตรงๆนะ ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนิดนึงละกันตรงที่มันได้ 4060 นะครับ แล้วก็มันได้ตัว Ryzen 5 5600 นะครับ ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะได้แรมเพิ่ม อยากจะได้การ์ดจอแรงขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะมีอีกหลากหลายเซตตามที่คุณต้องการเลย แต่ว่าอันนี้มันก็จะอยู่ตามงบที่แบบวันนี้ผมหาไว้ว่า 20,000 ในปี 2025 มันจะเล่นได้เท่าไหร่นะครับก็ 19,000 กว่าๆได้เมาส์ได้คีย์บอร์ดแบบพอใช้งานได้ อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติใครแบบว่าอยากจะไปสเปคสูงมากกว่านี้ เท่าที่ผมเห็นเงี้ยมันก็จะมีแบบแรม 32 กิกอีกเซตหนึ่งหรือการ์ดจอ 4060 Ti หรือถ้าคนเงินเยอะเงี้ยอยากจะไป 4070 เลยเงี้ยก็จะมีอยู่นะครับ มันประมาณ 30,000 กว่าบาท อันนี้ก็แล้วแต่งบของคุณละกัน แต่ในช่วงนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองสังเกตดูอะพอมันเป็นคอมเซ็ตอะราคาแม่งแบบถูกกว่าเดินซื้อคอมแล้ว ส่วนรอบหน้า เดี๋ยวผมจะไปลองเดินซื้อคอมมาประกอบเอง หรือว่าจะเป็นคอมมือ 2 หรืออยากให้ผมทำคอมงบเท่าไหร่อีก อยากจะเดินซื้อแบบเอาจริง ๆ เลย ลองกับเกมปีนี้เลย อยากเป็นเงินเท่าไหร่ อยากเป็นงบกี่บาท คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมจัดให้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ